โอเคทุกคน ก็ผมก็เล่นเกม Luma Island งอมแงมมากเลยช่วงนี้เล่นแบบเล่นโคตรบ่อยอะถ้ามีเวลา แล้วผมก็หากุญแจ Ancient Key ของมันครบและสี่ดอก ก็ไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรนะ มันหาโคตรยากเลย ทั้งแมปทั้งอะไรเดินยากชิบเป่ง มันมันเดินยากอะแล้วหาโคตรยากแบบโคตรพ่อแม่ป้านะอายากอะ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็ผมก็เลยทำคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า ไขไปแล้วจะมีอะไรไอ้กุญแจสี่ดอกเนี่ยไปก็หวังว่ามันจะจบเกมละมั้งนะเออ อืมเปิดประตูเลยครับพี่เปิดเลย นั่นแหละ เข้าไป โอเค โอ้โหสิ่งที่ไม่รู้จักยินดีต้อนรับสู่สิ่งที่ไม่รู้จักอุ้ย อะไรวะเนาะ สวยเหมือนกันนะน่ะ คือผมก็เดินไปเรื่อยๆครับมันให้เดินวนเข้าไปผมก็ชม วิวทิวทัศน์แล้วก็ชมไอ้ลูกก้อนแดงๆนั่นนะคือในเกมมันบอกว่าน่าจะเป็นอุกกาบาตนะ เออถ้าใครเล่นก็น่าจะ เห็นคนในเมืองพูดว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอ่ะเออประมาณวันที่สี่ที่ห้าที่เกมแผ่นดินอุ้ยประมาณวันที่สี่ที่ห้าที่เกมมันแผ่นดินไหวอ่ะเออมันเพราะไอเนี่ยแหละไอ้ก้อนนี้แหละ อืม สวยใช้ได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเคทุกคนก็ต่อไปนี้ก็จะมี spoil ของเนื้อเรื่องนะก็คือเนี่ยพอเราลงมาข้างล่างเนี่ยไอ้ลุงกำนันปะวะตาเฒ่าเจฟฟี่นี่ใครวะผมลืมที่เราเจอตามหน้าดันอะเลขคนนึงก็เป็นนักผจญภัยเหมือนกันแหละอีกคนนึงที่ ที่มีจุดประสงค์ที่จะไขประตูเนี่ยเพื่อทำอะไรสักอย่างกับไอ้ก้อนนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยมันให้เราเลือกสองทางเว้ยว่าเราจะปลดปล่อยไอ้ก้อนนี้ออกไปหรือจะทำลายซึ่งไอ้การปลดปล่อยเนี่ยเราจะต้องใช้ลูม่าไอ้ตัวไข่ฟักอะที่เราเก็บได้ตามแมปอะที่มันให้ก้อนลูม่าเราอะเออทุกคนนั่นแหละทั้งสิบห้าตัวเอามาวางไว้เพราะมันเป็นเศษเสี้ยวพลังของไอ้ก้อนแดงๆนี้ที่ชื่อว่าเจมนอตนะเออคือมันตกออกมาจากนอกโลกเมื่อหลายพันปีที่แล้วคือเขาว่างั้นน่ะเออส่วนไอ้ลุงอีกคนน่ะมันน่ะอยากให้เราทำลายแล้วเอาเศษเสี้ยวเนี้ยไปขายนึกออกไหมทำเงินน่ะคือไอ้ลุงคนนี้มันก็เดินทางตามหาไอ้ก้อนอะไรแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกันมันก็เลยอยากจะทำเงินนะนะเออแต่สุดท้ายผมเป็นคนดีนะครับผมก็เลยเลือกที่จะ เอาลูม่าทั้งสิบห้าตัวลูกรักของผมที่เก็บมาโคตรลำบากเอามาคืนเออเอามาคืนไอ้ก้อนแดงๆนี้เพราะมันคือเศษเสี้ยวของพลังก้อนแดงๆนะฮะอ่าแล้วต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรามาดูกัน ที่สิบสี่ ตัวสุดท้ายอยู่กับประดานละ ตัวที่สิบห้าไป เอา cutscene ป่ะอุ้ย อะไรอ่ะสั่นด้วยมันจะระเบิดป่ะ เพราะไอ้ลุงนั่นมันก็ลุงคนที่จะให้ทำลายมันก็เตือนอยู่ว่ามันจะระพังจะอะไรหรือเปล่าวะ มันสั่นแล้วมันสั่นแล้วครับ โอเค แล้วไงต่อ อื ไปแล้ว เอ้า แล้วลูม่าไม่หายเหรอ หรือมันแค่แบ่งพลังไปวะ โอเค the hard a hard decision และแล้วคำทำนายโบราณก็สำเร็จสูงขึ้นไปเหนือเกาะลูม่า มีดาวดวงใหม่ส่องแสงบนท้องฟ้ายามราตรีในคืนที่ฟ้าโปร่ง ดาวดวงนั้นเปล่งปะตรุณนั้นดาวดวงนั้นเปล่งระยิบระยับลงมาที่เกาะราวกับจะกล่าวขอบคุณผู้ที่เลือกอิสรภาพเหนือทรัพย์สมบัติจบบริบูรณ์ เอ้า จบ อ๋อ ก็ใครที่เล่นจบแล้วแล้วเลือกคนละทางกับผม แล้วมันจบยังไงก็เม้นบอกกันได้นะครับ ผมอยากรู้เหมือนกัน ผมขี้เกียจกลับไปเล่นใหม่อะ มันไม่มีให้โหลด save หลายอันอะ โคตรเซ็งเลย <laughs> กว่าจะหาไอ้สิบห้าตัวนั้นเจอ ก็บ๊ายบายครับทุกคน ผมว่าจะค่อยๆกลับมาทยอยทำคลิปแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ